ต่อไปผมก็สิได้ เสร็จจากพิธีนี้แล้วก็สิได้มอบให้ทางคณะครูบาอาจารย์ท่านผู้อำนวยการ ตลอดทั้ง ท่านผู้ ได้มาร่วมงานได้ ร่วมกันสนุกสนานเนาะเพราะว่า ผมก็ ติดประชุมซูม เกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินเกี่ยวกับเรื่องป่าสงวนนะครับพี่น้องเขาอยู่ในตลาดได้โฉนดได้หยังเบิดแล้วก็บ่เดือดร้อนแต่ว่าหมู่ผมอยู่ในดงอยู่ในเขตป่าสงวน ซึ่งตอนนี้กำลังเรียกร้อง ให้หน่วยงานของรัฐหรือทั้งให้ทางรัฐบาลเนี่ย เพิกถอนป่าสงวนในเขตที่เสื่อมโทรมซึ่งบ่สามารถที่ฟื้นฟูให้กับคืนสภาพป่าที่เก่าได้นะครับให้เพิกถอนป่าสงวนนั้นออกไปแล้วก็ออกโฉนดให้กับพี่น้องเฮาตอนนี้กำลังเรียกร้องอยู่นะครับซึ่งมื้อนี้ 10:30 นี่ผมจะได้ประชุมทั้งซูม ร่วมกับเครือข่ายอีกนะครับ ผมจะขออนุญาต ไปก่อนในช่วงนั้นเนาะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็สิซอย อาจารย์ท่านวดีไปสักวันเพิ่นว่าต้องมาซอยเด้อต้องมาเด้อต้องมาเด้อเพิ่นว่า <laughs> บังคับบ่แม่นขอเด้บ่แม่นว่าเชิญเด้บังคับนะ <laughs> บ่แม่นเชิญมันบังคับ
เอาใหญ่ ก็เห็นตัวจริงแล้ว
ครับขอเชิญครับ พ่อแม่พี่น้องเฮา เลี้ยงเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาเลยปกติยังบ่ทันได้ผูกเนาะ เข้ามา
ขอที่หมอลำเนาะ ขอบคุณนะคะขอให้มีความสุข
ต่อไปผมก็สิได้ เสร็จจากพิธีนี้แล้วก็สิได้มอบให้ทางคณะครูบาอาจารย์ท่านผู้อำนวยการ ตลอดทั้ง ท่านผู้ ได้มาร่วมงานได้ ร่วมกันสนุกสนานเนาะเพราะว่า ผมก็ ติดประชุมซูม เกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินเกี่ยวกับเรื่องป่าสงวน นะครับพี่น้องเขาอยู่ในตลาดได้โฉนดได้หยังเบิดแล้วก็บ่เดือดร้อนแต่ว่าหมู่ผมอยู่ในดงอยู่ในเขตป่าสงวน ซึ่งตอนนี้กำลังเรียกร้อง ให้หน่วยงานของรัฐหรือทั้งให้ทางรัฐบาลเนี่ย เพิกถอนป่าสงวนในเขตที่เสื่อมโทรมซึ่งบ่สามารถที่ฟื้นฟูให้กับคืนสภาพป่าที่เก่าได้นะครับให้เพิกถอนป่าสงวนนั้นออกไปแล้วก็ออกโฉนดให้กับพี่น้องเฮาตอนนี้กำลังเรียกร้องอยู่นะครับซึ่งมื้อนี้ 10:30 นี่ผมจะได้ประชุมทั้งซูม ร่วมกับเครือข่ายอีกนะครับ ผมจะขออนุญาต ไปก่อนในช่วงนั้นเนาะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็สิซอย อาจารย์ท่านวดีไปสักวันเพิ่นว่าต้องมาซอยเด้อต้องมาเด้อต้องมาเด้อเพิ่นว่า <laughs> <laughs> บังคับบ่แม่นขอเด้บ่แม่นว่าเซิ้นเด้บังคับใช่ไหม
ขอถ่าย
<laughs> บ่แม่นเซิ้นมันบังคับ
เอาใหญ่เลย ก็เห็นตัวจริงแล้ว
ครับขอเชิญครับ พ่อแม่พี่น้องเฮา เลี้ยงเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาเลยปกติยังบ่ทันได้ถูกเนาะ เข้ามา
มาขอ FC หมอลำเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุข